สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ก็คือแค่เปิดไพ่มาแม่หมอนี่ก็อยากจะร้องโอ้โหเลยนะคะ คือต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งอะค่ะ คือคุณเป็นคนที่ perfect มากๆเลยนะคะ กองนี้ดูท่าแล้วว่าเสน่ห์ที่ลึกลับที่สุดของคุณมันน่าจะเผยออกมาให้คนอื่นได้เห็นอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ ถูกเก็บซ่อนไว้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันแบบมันชายออกมาให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ คุณมีทั้งความเป็นแม่และเป็นพ่อที่สูงมากๆ มีความรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความอ่อนโยนนะคะ และมีความดุดันอยู่ด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยจะมีลักษณะเหมือน คนสองบุคลิกนะคะ คือทั้งผู้หญิงที่อ่อนโยน และเป็นผู้ชายที่ดุดันเข้มแข็งในร่างเดียวกันเลยนะคะ คุณคือนักบริหารจัดการ นักแก้ไขปัญหา นักพัฒนาที่เก่งมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ผ่านโลกมามากพอสมควรนะคะ บางคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่ง คุณน่าจะมีอายุแล้วนะคะ หรือถ้าหากคุณอายุยังไม่เยอะ อายุยังน้อยๆอยู่ คุณจะมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ มากกว่าคนที่อยู่ในวัยเดียวกันด้วยซ้ำ หรือมากกว่าคนที่อายุมากกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะคะ มีทั้งประสบการณ์ในการใช้ชีวิต การทำงานความรัก มีความคิดและทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่ มีเหตุมีผล มีความสุขุมนุ่มลึก และมีความดุดันในเวลาเดียวกันนะคะ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่จริงจังกับทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และความรักนะคะ แต่ที่น่าทึ่งเลยก็คือ คุณสามารถบริหารจัดการเวลาให้ balance กันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีน้ำเสียงที่นุ่ม ทุ้ม ดูเป็นผู้ใหญ่ หรือบางท่านมีน้ำเสียงที่ดุดันนะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีหน้าตาที่คม ดุ เฉียว บางท่านอาจจะดูยิงยิง ดูไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ มีการวางตัวที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ รู้ว่าสิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควรนะคะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมในทุกๆด้านเลยนะคะ ทำงานเก่งอีกด้วยนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ เป็นคนที่ลุยกับทุกๆเรื่อง ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ใจนักเลงมากพอสมควร เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตามากมายนะคะ ดูมีอำนาจ มีบารมีในตัวเองสูง คนที่เขาไม่รู้จักกับคุณ เขาจะค่อนข้างเกรงใจคุณ ไม่ค่อยกล้าเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่ถ้าคนที่สนิทหน่อยนะคะ จะรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนอ่อนโยน แล้วก็จริงใจกับคนรอบข้างมากๆ รักใครรักจริง จริงใจกับคนที่รัก คือเป็นคนที่ให้ใจกับคนอื่นไปเต็มร้อยเลยนะคะ แม้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้รับใจกลับคืนมา คุณก็ไม่ถือสาตรงนั้น เพราะว่าคุณผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวดตรงนั้นมาแล้วนะคะ แต่กว่าที่คุณจะมาถึงจุดนี้ จุดที่ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่าย ชีวิตของคุณเนี่ยที่ผ่านมามัน มันเต็มไปด้วยขวากหนาม มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ บางท่านเนี่ยอาจเคยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตมาแล้วนะคะ ซึ่งจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ต่ำเนี่ยขนาดที่ว่าการเงินติดลบ แต่ด้วยความที่คุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนที่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ท้อแหละ แต่ก็ลุกขึ้นมาใหม่ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยพบกับความลำบากได้ไม่นานนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถนำเอาประสบการณ์หรือบทเรียนชีวิตมาพัฒนาและปรับปรุงตัวเองได้ดีมากๆ หากท่านที่เข้ามาเลือกมีบุตรแล้วนะคะ คุณจะสามารถทำหน้าที่พ่อและแม่ได้ดีมากๆ มันทำให้ครอบครัวของคุณสมบูรณ์แล้วก็อบอุ่นมากๆ เพราะคุณคือคุณพ่อคุณแม่ที่ทุ่มเทให้กับลูกๆมากๆเลยค่ะ คุณคือคนที่อบอุ่นมากๆ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนในครอบครัวหรือว่าคนอื่นๆได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกันค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ลึกลับของคุณก็คือ คุณเป็นคนอินดี้ คือคุณเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเอง ตามอารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก คุณไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่ เพราะคุณคิดว่ามันคือตัวของคุณอะ ทำไมคุณจะต้องแคร์คนอื่นด้วย คุณเป็นคนที่กล้าลุย กล้าเสี่ยง ค่อนข้างมีความบ้าบิ่นในตัวเองสูงอยู่เหมือนกันนะคะ คุณไม่กลัวว่าทางข้างหน้าที่คุณเลือกไปจะต้องพบเจอกับอะไรนะคะ แล้วคุณก็ไม่สนใจด้วย คุณคือคนดื้อดีๆนี่เองนะคะ คนกองนี้ แต่คุณก็เป็นคนน่ารักนะคะ คุณเป็นคนสดใสร่าเริงมากเลยค่ะ เป็นคนที่มี energy ตลอดเวลานะคะ ซึ่งเวลาที่คนอื่นเขามองมาที่คุณอ่ะ มันทำให้เขายิ้มตามคุณได้เหมือนกันนะ เป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากมายเลย ด้วยความอินดี้ของคุณเอง เพราะว่าเวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างอ่ะ คุณเป็นคนที่ทำสุด ทำด้วยความจริงจังแล้วก็จริงใจ แล้วเวลาทำอะไรสักอย่างอ่ะ คุณจะเลือกทำสิ่งสิ่งนั้นด้วยความรัก ในสิ่งสิ่งนั้น ความหลงไหลในสิ่งสิ่งนั้น มันเลยทำให้คุณทำอะไรออกมาแล้วมันดูมีความสุข มันดูเป็นการจุดประกายความคิดให้กับคนอื่นมากมาย จุดประกายแสงสว่างให้กับคนอื่นมากมาย ทำให้คนอื่นเขารู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกสนุกกับสิ่งที่คุณทำไปด้วยนะคะ คือนักสร้างฝันให้เป็นจริงนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในหลากหลายด้านเลยนะคะ คนกองนี้นะคะ เป็นคนที่เอาตัวรอดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครนะคะ เป็นคนที่ถ้าทำงานคนเดียวแล้วจะรุ่งกว่าทำงานกับคนอื่นๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้สนใจใครอย่างที่บอกอะค่ะ คุณเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำเลย แบบไม่ชอบที่จะมานั่งรอใคร ไม่ชอบที่จะมานั่งถามความคิดเห็นของคนอื่นว่าคิดยังไงอะไรยังไง เพราะว่าคุณ คุณขี้เกียจมานั่งรออะค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบรออะไรด้วย คุณคือนักสร้างฝันให้เป็นจริงนะคะ คุณเป็นคนไม่ยอมคนนะคะ ไม่ยอมถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบด้วย ความจริงแล้วตัวคุณค่อนข้างที่จะรักสงบนะคะ รักความสันโดษมาก ไม่ชอบที่จะมีปัญหากับใคร ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมา คุณก็จะสู้แบบไม่ถอยเหมือนกัน เพราะคุณจะถือว่า ก็ฉันไม่ได้เริ่มก่อนอะ ฉันอยู่ของฉันดีๆนะ แต่ถ้าเธออยากมีปัญหาก็ได้ พร้อมบวกประมาณนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง บางท่านอาจจะชอบการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน ไปเที่ยว คุณก็ชอบทั้งนั้น เพราะคุณชอบที่จะเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นด้วยตัวเอง คุณชอบที่จะเรียนรู้โลกภายนอกนะคะ ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนเปิดกว้างพอสมควรนะคะ คุณเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้านะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรเดิมๆนะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามในทุกๆเรื่องนะคะ หากเรื่องไหนที่คุณมั่นใจแล้วว่า จะทำมันให้ได้ คุณก็จะใช้ความพยายามของคุณคว้ามันมาให้ได้นะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน ในบางมุม คุณก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบอยู่เหมือนกันนะคะ บางครั้งเวลาที่มีปัญหาเข้ามา คุณก็จะ ไม่พุ่งชนนะ บางทีคุณก็ดูเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆเหมือนกัน บางทีคุณก็ปล่อยกับปัญหานั้นน่ะ ประมาณว่าไม่อยากที่จะรับรู้อะไรทั้งนั้นน่ะนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนอินดี้นะคะ แต่เห็นว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะ คุณก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายคนมาแล้วนะ คุณเป็นคนที่ ให้พลังบวกกับคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาได้ดีทีเดียวนะคะ ค่อนข้างมีความคิดที่ไม่เหมือนใครนะคะ แต่มันเป็นความคิดเป็นทัศนคติที่ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนเก่งมาก เป็นคนฉลาดด้วยนะคะ พูดน้อยต่อยหนักนะคะ พูดออกมาครั้งหนึ่งเนี่ย คนจะต้องหยุดฟังเลย แล้วเวลาที่คุณพูดอ่ะ คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นคนที่มีออร่ามากๆเลยนะคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ออร่าพุ่งออกมาเลย มันโดดเด้งโดดเด่นออกมาเลย คือดูรวมๆแล้วมันมีเสน่ห์ค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้มีหน้าตาที่สวยหล่อนะคะ แต่ว่าดูองค์รวมองค์ประกอบแล้วคุณ คุณดูมีออร่ามากจริงๆอะค่ะ คุณเป็นคนที่เวลาจะทำอะไร เวลาจะพูดอะไรเนี่ย จะคิดก่อนพูดเสมอ จะไม่ใช่คนพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ แต่คุณก็ไม่ใช่คนพูดจานุ่มนวลหรือว่าอ่อนโยนนะคะ คุณจะค่อนข้างที่จะพูดจาตรงไปตรงมาเด็ดขาดเหมือนกัน แต่ว่าจะคิดก่อนพูดแค่นั้นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัย มีระเบียบแบบแผนในชีวิต ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เป็นคนฉลาดในการใช้เงินนะคะ รู้ว่าตรงไหนลงทุนแล้วถึงจะได้กำไร ลงทุนตรงไหนแล้วจะขาดทุนนะคะ และดูเหมือนว่าคุณจะสนุกกับการลงทุน สนุกกับการเก็บสะสมเงินนะคะ แต่เห็นอย่างนี้นะคะ คุณก็เป็นผู้ให้คนหนึ่งเลยนะคะ คุณชอบที่จะบริจาคหรือชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนเลย และคุณจะเป็นประเภทคมในฝักอะค่ะ คือ คือจะไม่ใช่คนที่แบบออกสื่อโซเชียลอะไร คือถ้าทำบุญหรือทำอะไร คือ คือถ้าทำบุญหรือทำความดีต่างๆเนี่ย คุณจะไม่ถ่ายลงโซเชียลนะคะ หรือถ้าถ่ายลงเนี่ยก็จะน้อยมากๆเลย ไม่ทำเหมือนกับที่คนอื่นเขาชอบทำกันนะคะ คือคุณจะเป็น คือคุณคือผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริงอะค่ะ แล้วคุณเนี่ย ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ด้วย ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือผลตอบแทนของการที่คุณให้ไปอ่ะ คุณขอแค่เป็นรอยยิ้มของพวกเขาเหล่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยิ้มให้คุณ แต่เขายิ้มกับสิ่งที่คุณให้ไป นั่นคือ ความสุข นั่นคือกำไรที่คุณอยากเห็นและอยากได้จริงๆอะค่ะ ที่สำคัญก็คือนะคะ คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากนะคะ เวลาให้อะไรกับใครนะคะ คุณจะให้โดยเท่าเทียมกันนะคะ คุณเป็นคนที่วางตัวดี วางตัวเหมาะสมนะคะ คุณคือคนที่เลอค่ามาก คุณดูเป็นผู้ดีมากเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วอะ คนอื่นเขาจะมองว่าคุณคือคนที่อยู่สูงเกินเอื้อมจริงๆนะคะ คุณคือนักสร้างโอกาส ทั้งสร้างโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เป็นคนที่ชอบชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่น หากผู้อื่นเข้ามาขอคำแนะนำจากคุณ คือคุณจะไม่ใช่คน friendly นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนถือตัวอยู่เหมือนกัน ดูเป็นคนหยิ่งๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขามองมานะคะ ดูเข้าถึงยาก นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมคน ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ชอบให้ตัวเองโดนเอาเปรียบ แล้วก็ไม่ชอบเห็นคนอื่นโดนเอาเปรียบด้วยนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ดีมาดีกลับ ร้ายมาร้ายกลับนะคะ เป็นคนที่แฟร์ๆกับทุกคนนะคะ ถูกคือถูก ผิดคือผิดนะคะ บางท่านอาจจะดูเหมือนคนสองอารมณ์แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ดูลึกลับน่าค้นหานะคะ คุณเป็นคนที่จะไม่เปิดเผยเรื่องตัวเองให้กับคนอื่นเห็น หรือว่ารับรู้เด็ดขาดนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะคะ คุณจะเลือกคบคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบางมุมเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุณดูมีเพื่อนน้อยนะคะ แต่ว่าเพื่อนของคุณถึงแม้จะน้อยเนี่ย แต่ว่าคุณคัดคุณภาพนะคะ คุณจะพิจารณาเองว่าคนไหนที่คุณควรที่จะให้รับรู้เรื่องของคุณ แล้วคุณก็จะดูด้วยว่าถ้าให้รู้เรื่องของคุณแล้วเนี่ยจะให้รู้ในระดับไหนนะคะ ในบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองก็ยังรู้สึกสับสนในตัวเองเหมือนกันนะคะ มีความซับซ้อนในตัวเองสูงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือคุณรู้จักวิธีการใช้ประโยชน์จากคนอื่นได้ด้วยค่ะ อาจจะดูแบดแบดนะคะ แต่ว่ามันคือเสน่ห์ลึกลับที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณจริงๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ